เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้ครับบอลเต็ง1คู่สนามครับที่ให้ไปนะครับในเรื่องของบอลสกอร์ต่ำนะครับเป็นทางกันโชเซเรียของอิตาลีนะครับคู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับทางด้านโตริโน่นะครับผมว่านะครับไม่มีสกอร์ถึง3ลูกอย่างแน่นอนครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นทางด้านฟิออเรนติน่านะครับที่เปิดบ้านชนะทางด้านโตริโน่ไปที่1-0นะครับก็ถือว่าได้เฮกันไปครับมาตามเป้านะครับมาตามนัดนะครับอย่างไรก็ดีครับสเต็ป3เมื่อวานนี้โอ้โหสำหรับตัวหน้าช่องก็พลาดแค่ตัวเดียวนะครับต่ำทางด้านลาซิโอนะครับพลาดตัวเดียวจริงๆนะครับครึ่งแรกครับ 0-0 ผมคิดว่าจะใสๆแล้วครับแต่ก็ไม่ใสนะครับมาแล้ว2ตัวนะครับต่ำอินเตอร์นะครับก็ win กันไปนะครับต่ำฟิออนะครับก็ win กันไปนะครับแล้วก็มาพลาดทางด้านต่ำลาซิโอแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็เสียดายจริงๆครับยิงรัวๆครับในครึ่งหลังครับ4เม็ดรวดเลยทีเดียวครับโอ้โหนะครับเสียดายจริงๆครับวันนี้นะครับ1คู่ในสนามมีมาฝากเช่นเดิมนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับครอบครัวของเรานะครับก็มาได้ที่ทางด้านทางเข้าชมรมครับทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับอย่าลืมนะครับมี at sign นำหน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับวันนี้1คู่1สนามครับหยิบยกไปรายการพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเวลา 1:30 น.นะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านพบทางด้านสิงห์พูนะครับเชลซีนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านลูตันทาวน์นะครับในเกมที่แล้วครับบุกไปเยือนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ชนะมา3-2ครับทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านนะครับชนะทางด้านคริสตัลพาเลซไปที่2-1ครับคู่นี้ครับเคยเจอกันครับในบอลถ้วย FA คัพนะครับเล่นในบ้านของทางด้านลูตันนะครับแพ้กับทางด้านเชลซีนะครับ2-3ครับในปี 2022 นะครับส่วนนะครับวันนี้นะครับลูตันทาวน์นะครับของกุนซือโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับก็จะไม่มีทางด้าน4แผงแนวรับนะครับอย่างทางด้านเอซ่าคาร์บอเล่นะครับทอมบล็อกเยอร์ครับริสเบิร์กรวมถึงทางด้านแดเนียลสปอตนะครับในการจัดทัพวันนี้ครับจะส่งทางด้านอารินจาอาเดบาโยครับยืนทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเอนดอร์ทาวเซนนะครับจาคอสบราวน์นะครับเป็นตัวครับผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งของท่านสิงห์ภูครับเชลซีนะครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโปเชตติโน่นะครับในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บก็จะเป็นนักเตะรายเดิมๆนะครับวันนี้ได้ข่าวดีครับจากทางด้านลาฮิมสตอริงกลับมาครับรวมถึงด้านโคลพาลเมอร์นะครับเป็นตัวนะครับกลับมาผนึกเกมแดนกลางอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ในเกมที่แล้วพวกเขานี่ติดโทษแบนนะครับในการจัดทัพวันนี้นะครับก็จะใช้ทางด้านคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านนะครับลาฮิมสตอริงครับโคพาลเมอร์นะครับรวมถึงทางด้านโซนี่มาดูเอเก้นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับเลยกำแพงนะครับเป็นทางด้านนะครับทีมเยือนอย่างท่านเชลซีนะครับที่บุกไปต่อทัพที่1ลูกในขณะนี้นะครับวันนี้ไม่ใช่งานง่ายของเชลซีเลยนะครับที่จะไปทุบทางด้านลูตันทาวน์แล้วก็ ยิงแบบถล่มทลายออกมานะครับหลังจากที่พวกเขาครับเล่นในบ้านนะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถที่จะต่อกรกับทีมใหญ่ได้ครับอย่างสนุกสุดมันเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับแต่ก็แพ้ในบ้านไม่เกิน2ลูกนะครับ มาดูนะครับผลงานของพวกเขานะครับกับการเล่นในบ้านครับชนะนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็แพ้แมนซิตี้ 1-2 นะครับแพ้อาร์เซนอล 3-4 นะครับแล้วก็เสมอลิเวอร์พูลนะครับ 1-1 นะครับชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 นะครับพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเจอทีมใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลนะครับพวกเขานี่ก็สู้ได้อย่างสบายครับกับการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับแถมนะครับเชลซีช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับในแมตช์ที่แล้วที่ผมได้ดูนะครับเชลซีเล่นกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับต้องบอกว่านะครับถ้าไม่ได้จุดโทษนะครับเชลซีไม่ชนะทางด้านคริสตัลพาเลซอย่างแน่นอนนะครับผมว่าน่าจะจบที่ 1-1 นะครับโอ้โหก็ยังดีนะครับที่โชคช่วยมาได้จุดโทษนะครับลูตันนะครับเป็นทีมที่นะครับเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าเล่นลูกโด่งได้ดีนะครับเชลซีวันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดต่อลูตันแพงเกินไปครับผมเชื่อว่าเกมนี้ลูตันจะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้นะครับเกิน2เมล็ดอย่างแน่นอนครับ มีโอกาสที่ลูตันนะครับจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับยันเสมอเชลซีได้นะครับวันนี้ครับเปรตเปิดมาที่1ลูกวันนี้ผมให้ลองทางด้านลูตันทาวน์ในบ้านได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะแพ้แต่ก็ไม่แพ้ขาดโอกาสที่จะเสมอมีทีเดียวนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับรวมถึงทางด้านอยากเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับมาได้ที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับมี at sign นำหน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับ